อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเจอปลาป่วยนะ แต่ดูเผินๆเนี่ยเหมือนมันปลามันจะแข็งแรงนะน้ำมันก็ดูเหมือนมันจะไม่เน่า นะครับแต่ปลามันป่วยนะครับ นี่สังเกตได้จากพวกนี้นะฮะเนี่ยหางมันจะรีบๆนะครับ เนี่ยมันจะนิ่งๆรีบๆนะ บางตัวไม่มีอาการนะนะครับ แข็งแรงดี หลบอยู่ใต้น้ำ นะครับ แต่ นะฮะ แต่ปลาเนี่ยมีอาการป่วย นะครับเห็นชัดเจน นะอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ แน่นอนนะครับอันนี้ผมก็จะมา ใช้ยาเหมือนเดิมนะครับ ยาที่จะใช้ก็คือยาเหลืองที่ผสมเองนะครับหรือที่ผมเรียกว่ายาสูตรผีบอกนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะนี่นะครับยานะครับที่ผมเอามาใช้ ก็เป็นยาเหลืองนะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็มาผสมเองนะครับ ผสมเองก็เอาจะเอามาใช้รักษา โดยส่วนมากผมจะใช้ยานี้ในในบ่อนะครับปลาก็ ที่ป่วยนะครับที่อาการไม่แรงมากหรืออะไรพวกนี้เพิ่งเริ่มป่วยแบบนี้นะครับ เริ่มป่วยแบบนี้มันก็จะรักษาได้นะครับแต่ที่ป่วยไปแล้วเงี้ยนานมากแล้วจะไปรักษาส่วนมากก็จะไม่หายครับส่วนมากก็จะไปคุยกับรากมะม่วงหมดนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็ป่วยไหมฮะ โอเคเดี๋ยวผม วิธีการรักษาผมนะผมก็จะ เปลี่ยนน้ำเลยครับกระมังนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ตอนนี้คลอรีนมันน่าจะแรง เนาะแต่ไงมันก็ต้องเปลี่ยน นะครับเพราะว่า ปลามันยังป่วยไม่เป็นบางตัวที่มีอาการรุนแรงอย่างตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยครับ มันอาจจะ โชคดีอาจจะ รอดนะครับหรืออาจจะไม่รอดก็ก็ได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ตัวอื่นนะครับก็ยังจะแข็งแรงอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราผมว่าจะเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ และอย่างประเด็นสำคัญก็คือน้ำ ไม่เน่านะ น้ำยังใสอยู่เลยนะฮะ แต่ปลาป่วยครับน่าจะเป็นที่น้ำแน่นอน นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้ผมตักปลาแล้วก็เอาน้ำใส่เลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะอันนี้ยาเหลืองนะครับผมจะใช้ ทำก็เทใส่ ปริมาณก็ถ้ากะกะประมาณนัก เอ่อ แก้วเป๊กนึงครับ นะฮะ หนึ่งแก้วเป๊กนะผมจะใช้ ก็เทใส่นะครับเนี่ย ส่วนน้ำนะครับ ส่วนน้ำนะผมจะใช้แค่ประมาณครึ่งกะละมังเนี้ยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ใส่น้ำจะใช้ประมาณครึ่งกะละมังครับเพื่อไม่ให้ตัวยามันอ่อนจนเกินไปนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเต็มนะ ใส่น้ำประมาณครึ่งกะละมังนะครับ แต่ช่วงนี้น้ำคลอรีนมันแรงหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปลามันจะ น็อกคลอรีนหรือเปล่า ครับอันนี้ปลานะครับคัดไปแล้วรอบนึงนะครับอันนี้เหลือ ชุดสุดท้ายนะครับ ครับแล้วรอบนึงก็เป็นธงชาตินะครับแต่ว่ามันมัน อ่ามันไม่เข้าธงชาตินะแต่มันเป็นคอกธงชาติ นะครับก็เลยเก็บไว้ เอาไว้ดูนะครับผมจะเก็บไว้ดูพัฒนาต่อนะครับ
เก็บไว้ดูเล่น
คอก คอกนี้นะครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยที่เก็บไว้เพราะว่ามันเป็นเลือดปลาป่า ครับมันเป็นปลาป่าป่าอีสานนะครับที่ ที่ไล่ตีพัฒนาจนน้ำเงินมันเข้าแล้วครับน้ำเงินเข้ามีขาวมีแดงแล้ว เกือบครบแล้ว รอจนมันมันเรียงเฉยๆนะครับ ก็น่าจะสวยนะครับ ก็เลยว่าจะเก็บไว้เพราะส่วนหนึ่งก็ขายออกไปแล้วครับ ขายเป็นปลาตกเกรดไปแล้วส่วนหนึ่ง นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เหลือเท่านี้ครับ ก็ ไม่ได้แบ่งให้ใครนะชุดนี้ นะครับเพราะว่าจะเก็บไว้ ทำเอง ดูก่อนว่าทำสำเร็จหรือเปล่านะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดตอนน้ำใส่ได้ประมาณครึ่งกะละมังเลยนะ นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อ่ะนะครับมาต่อนะครับอันนี้ก็น้ำครับประมาณนี้นะครับผมใช้มันก็ไม่เหลืองไม่เข้มจนเกินไปเนาะ นะครับคือเราแช่ยาเขาปลามันยังไม่ได้ป่วย อ่ารุนแรงทุกตัวนะครับ มันก็เป็นบางตัวนะฮะก็ เนี่ยก็ไปลุ้นเอาว่าไอ้ตัวที่ป่วยรุนแรงเนี่ยมันจะตายไหม ครับถ้ารอดก็ดีไปถ้าไม่รอดก็ พรุ่งนี้มาตักทิ้งนะครับ ก็เทไว้แช่ไว้นะครับผมเปลี่ยนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เททั้งยาเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่า
ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาดูอีกทีนึง อ่าว่ามีตัวไหนที่มัน ตายไหมถ้าตายก็ตักออกนะครับเพราะมันช่วยอะไรไม่ได้ นะครับเพราะอาการมันหนัก นะ แต่คิดว่าน่าจะมีตายอยู่ละอ่าคลอรีนที่บอกผมมันก็แรงด้วยนะ นะครับปลามก็จะมีอาการน็อกน้ำเหมือนกันนะครับ บวกกับมันป่วยเนาะ โอกาสตายก็ มีเยอะนะครับ ประมาณนั้นอ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ดูนะ นะครับว่ามันจะมีป่วยไหม ไอ้โทษทีมันจะมีตายไหมนะครับ อืมนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมอัปเดตให้ดูนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะ